สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลครับ วันนี้มานำเสนอพระผงพระพุทธโคดม สมเด็จพระพุทธโคดมหลวงพ่อขอม วัดไผ่โรงวัว รุ่นนี้สร้างเมื่อประมาณปี 2505 นะฮะ ลักษณะของท่านก็คือจะเป็นพระพุทธรูป พระพุทธรูปองค์นี้ก็คือพระพุทธรูปพระพุทธโคดมที่หลวงพ่อขอมนะฮะท่านได้สร้างเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ใหญ่มากนะฮะสมัยก่อนนี่ หลวงพ่อขอมมีบารมีมากนะฮะสามารถสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ของจังหวัดสุพรรณได้นะฮะก็ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ให้ดูด้านหลังนะฮะให้ดูด้านหลัง จะเขียนเป็นยันเลข5นะฮะ ความหมายก็คือปี 205 นะฮะ เขียนว่านโมพุทธายะ แล้วก็มีกรอบอย่างนี้เนี่ยด้านข้างเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเนื้อดินเผานะฮะผสมว่านนะฮะ ประวัติการสร้างเขาเล่าว่า พระพุทธโคดมนี้สร้างจากเนื้อว่านผสมดินแล้วก็ผงพุทธคุณ ที่สำคัญก็คือจะมีดินของที่ศักดิ์สิทธิ์นะคือดินประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะฮะ3ที่นะฮะที่นำดินมาจากประเทศอินเดียนะฮะเป็นมวลสารหลักในการมาผสมกับผงพุทธคุณและก็ดินนะฮะแล้วก็ว่านศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ พุทธลักษณะสวยงามหลวงพ่อขอมท่านสร้างไว้ประมาณ100ตุ่มนะฮะ100กว่าตุ่มนะสร้างไว้เยอะแยะมากมายนะสร้างเอาไว้เพื่อแจกให้กับประชาชนแจกเพื่อบูชาพระพุทธคุณนะของคุณของพระพุทธเจ้านะก็มีความนิยมอยู่อย่างมากมายในสมัยก่อนนะฮะท่านใครไปใครมาที่ไปหาท่านท่านก็จะแจกพระสมเด็จรุ่นนี้ให้นะฮะก็ให้ดูนะฮะลักษณะมีความสวยงามองค์พระสวยนะฮะมีกนกมีเล็บมือนะและดอกบัวนะข้างล่างเขียนว่าสุพรรณบุรี ก็พุทธคุณดีทางด้านเมตตาค้าขาย แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย คือสมัยก่อนพวกพ่อค้าแม่ค้านะจะเดินทางไปหาหลวงพ่อขอมเพื่อไปขอให้ท่านช่วยรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์แล้วก็ขอของดีเรื่องเมตตาค้าขายนี้สุดยอดมากนะครับ มานำเสนอให้ เป็นข้อมูลใน YouTube นะฮะก็ ให้ศึกษาสะสมกันนะฮะก็ เป็น พระพุทธ พระผงนะฮะที่มีความศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่ง ราคาเล่นหากันไม่แพงนะฮะแต่ว่า ใช้พุทธคุณได้นะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ